สวัสดีครับผม พบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับผม ฝนสาดเปียกนะครับผม เปียกที่นอนแม่ใบเตยนะครับผมแล้วก็บักหล่าโอบหมดเลยนะครับผม เมื่อบักหล่า เจอฝนสาดเปียกที่นอนเป็นครั้งแรกนะครับผม โอบ ทำไรโอบ โอบเอ้ย โอบไปยังโอบ โอ้ยโอบดื่มน้ำฝนนะครับผม เนี่ยดื่ม น้ำฝนกัดน้ำฝนนะครับผมบักหล่าโอบ ฝนสาดเปียกทั้งตัวเลยตอนนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ว่าฝนสาดหนักมากนะครับผม แล้วก็เปียกไปทั้งตัวเลยนะครับผมบักหล่า แต่ว่า น้ำก็มาขัง น้ำขังตรงนี้ด้วยนะครับผม บักโอบก็นอนเล่นเลยสิครับผม <laughs> นอนเล่นเลยบักโอบ โอบ โอบหรือหนาว ไม่รู้ว่าหนาวหรือชอบนะครับผม <laughs> โอบหนาวหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ตอนนี้โอบนอน นอนคลุกน้ำแล้วนะครับผมนอนคลุกโคลนแล้วตอนนี้ <laughs> นอนเล่นโคลนแล้วบักหล่า <laughs> โอ้ยนางถากบน้ำโอบไอ้โอบ โอ้ยเขาฟินกับน้ำฝนมากๆเลยนะครับผม <laughs> เขาฟินกับน้ำฝนน้ำขังนะครับผมบักหล่าโอบ นี่แล้วก็ดื่มน้ำฝนเป็นครั้งแรกของเขานะครับผม เอาจะนอนกลิ้งแล้วตอนนี้ <laughs> จะนอนกลิ้งแล้วบักหล่า เฮ้ยโอบเอ้ยโอบ โอบเอ้ย <laughs> โอ้ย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 เป็นไรโอบเป็นไรเฮ้ยเป็นไรครับผมเป็นไร <laughs> โอ้โหนอนเล่นโคลน สนุกใหญ่เลยนะครับผม อันนี้คือน้องชอบนะครับผมไม่ <laughs> แต่ว่านานๆไปไม่รู้ว่าจะหนาวหรือเปล่านะครับผม แต่ก็ฝั่งนี้ก็เปียกหมดเลยฝั่งนี้ก็แฉะหมดเลยเอาโอบเอาโอบเอาโอบโอบโอบ โอบ เอาโอบเอาโอบกลิ้งแล้วตอนนี้เอาคานไปแล้วตอนนี้เอาคานซ้ายคานขวาเลย โอ้ยคลานไปซ้ายโอ้ คลานไปคลานมาแล้วบักหล่า เอากลับมาที่เดิมแล้วตอนนี้ โอ้ยกลับมาเล่นอีกนะครับผมยังไม่พอ ยังไม่หนำใจนะครับผม <laughs> เอาเล่นอีกที เอายังไม่หนำใจ <laughs> เอา นี่หงายท้องปางงางเลยตอนนี้ <laughs> เอาหงายท้องแล้วโอบไปนี่ โอ้มันสีหนาวได้โอบ เขาห่มเร็วเขาห่มเร็วหลาเร็วมันสีหนาวเร็วเร็วเร็ว ไปดู <laughs> โอ้คลานไปเลยนะครับผม บักโอบชุบแป้งทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผม นู่นไปนอนกลิ้งอยู่นู่นต่อแล้วบักหลา <laughs> เอา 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 กลิ้งไป เอา เอา กลิ้งไปโอบ เอา <laughs> โอ้ย แล่นหางตั้งเลยโอบ โอ้ แล่นหางตั้งเลยโอบ <laughs> โอ้ย ดีใจหลาย ถืกน้ำฝน มันสิหนาวเด้โอบเด้อโอบ เข้าฮ่มเร็วโอบเร็ว เข้าฮ่มเร็ว เข้าฮ่มเร็ว มันสิหนาวเร็ว โอ้ย เบิ่งกินน้ำฝน <laughs> กินน้ำฝนเสยเลย บักหล่าโอบ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอบเฮ้ย เฮ้ย โอบเฮ้ย <laughs> โอบ โอบ โอบเฮ้ย โอบเฮ้ย ทั้งกินทั้งเล่นแล้วตอนนี้นะครับผม บักหล่า ทั้งกินทั้งเล่นแล้วบัดนี้ ว้าย เปียกหมดแล้ว โอบ โอบเอ้ย โอบ เข้าร่มเร็ว โอบเร็ว มันสิหนาวเร็วหล่าเร็ว ไปเร็ว เข้าฮ่มเร็ว มันสิหนาวเร็ว โอ้ย ไม่ยอมเข้าร่มเลยบักหล่า บ่ยอมเข้าร่มเลย เล่นอย่างเดียวเลยนะครับผม <laughs> โอ้ย กินอย่างเดียวเลย เอา เอา กินอย่างเดียวเลยบักหล่า <laughs> หิว หิว <laughs> หิว โอ้ย มีอารมณ์กินหญ้าอีกเนาะโอบเนาะ อี ไม่มีฟันก็กินหญ้าได้เนาะโอบเนาะ <laughs> เอา หาที่นอนแล้วตอนนี้ <laughs> หาที่นอนแล้ว นอนกลิ้งแล้วตอนนี้ โอบ <laughs> โอ้ย ชอบเลยนะครับผม ถูกใจบักโอบหลายเลยนะครับผม <laughs> ถูกใจบักโอบมากเลยนะครับผม โอ้ย ม่วนหลายได้เล่นน้ำฝน <laughs> ม่วนคัก ม่วนคัก ตรงนี้น้ำฝนหล่นลงมาพอดีนะครับผม โอบ เข้าฮ่มเร็ว โอบเร็ว เข้าฮ่มเร็ว มันสิหนาวเร็ว โอบเร็ว มันสิหนาว เร็ว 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 โน่น <laughs> เลาะไปเรื่อยแล้วบักหล่า โอ้ย <laughs> เลาะไปเรื่อยแล้วบักหล่า ดีใจ ดีใจได้เล่นน้ำฝนนะครับผม <laughs> โอ้ย ดีใจหลายได้เล่นน้ำฝน ม่วนคักเนาะโอบเนาะ ม่วนคักเนาะโอบเนาะ <laughs> ฟินเวอร์เลยนะครับผมบักหล่า เอา เอา เอาโอบ เอา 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 <laughs> ชนอะไรไม่รู้เลยนะครับผม ชนอะไรไม่รู้เลย ให้แต่โอบได้เล่นนะครับผม <laughs> ให้แต่โอบได้เล่นนะครับผม ชนหยังกะซ่างนะครับผม <laughs> โอ้ นั่งลงแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ย นั่งลงแล้วตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอบเฮ้ย เฮ้ย โอบเฮ้ย <laughs> โอ้โห อึดทนจริงๆ นะครับผม <laughs> ฝนตกขนาดนี้บักหล่ายังอึดทนนะครับผม ฟินๆ ไปเลย น้องชอบนะครับผม แม่ๆ ชอบนะครับผม ชอบเล่นน้ำฝนนะครับผม นี่นอนกลิ้งอีกแล้ว <laughs> เอา นอนกลิ้งอีกแล้วบักหล่า <laughs> กลิ้งไปกลิ้งมาก็คลาน เตื้อม ว้าย เย็นฉ่ำเลย โอบโอบ <laughs> โอบโอบ เย็นฉ่ำเลยนะครับผม เย็นฉ่ำไปเลย โอบโอบ โอบ ลุกแล้วโอบ มันสิหนาวแล้ว โอบเร็ว เร็วเร็วหล่าเร็ว มันสิหนาวแล้ว ลุกแล้ว ลุกแล้วหล่าเร็ว ไปบักหล่าไป ไปเข้าฮ่มเร็ว เข้าฮ่มเร็วหล่าเร็ว <laughs> โอ้ย คลาน กระดึบ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ กำลังจะไปครับ <laughs> โอ้ย ไปบ่ไหวแล้วบักหล่าตอนนี้ มักหลาย เอา กลิ้งไปกลิ้งมาแล้วตอนนี้ <laughs> เป็นสระน้ำแล้วนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้ก็กลายเป็นสระน้ำบักโอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้ว โอบเอ้ยโอบ